กันกับทางด้านของ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านนะ
ค่ะ
ตอนนี้ มาแล้วค่ะเพราะเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าขึ้นเครื่องแล้วลงจากเครื่องบอกรบกวนเปิดมือถือด้วยกลัวอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อา <chuckles> สวัสดีค่ะ
ครับ คุณบุษยา
บุษกรมี
บุตร
ค่ะ
สองบุตรค่ะ
อื ม
ครับสองบุตรครับที่เคารพครับท่านผู้ฟังที่เคารพด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่หมอตกลงโปรดเกล้าไปยังคะผู้นำฝ่ายค้าน
ยังเลยครับยังรออยู่ครับ
ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะค่ะ
ก็อยู่ในขั้นตอนการนำทูลเกล้าไปแล้วครับ
ต้องเป็นว่าที่ อ๋อเป็นว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านนะเพราะว่าเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ มีเสียง ข้างมากในส่วนของซีก ต้องเรียกข้างมากไหมพี่ในซีกที่ไม่ใช่รัฐบาล
เขาเรียกว่าพรรคการเมืองที่ไม่มีสมาชิกเป็น
<laughs> ไม่มีสมาชิกสภา
รัฐมนตรีไม่เป็นประธาน
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช้คำนี้
สภาไม่เป็นรองประธานสภา
ค่ะ
ที่จำนวนเสียงมากที่สุดในสภาครับ
มากที่สุด ค่ะพี่หมอ
ครับผม
เรื่องของรัฐธรรมนูญมันไม่ผ่านแล้วล่ะฝ่ายค้านได้คุยกันไหมคะว่าเราจะเสนออีกไหมเนี่ยสมัยนี้เพราะว่าสสก็เข้าชื่อกัน1 ใน 5ได้อยู่เนาะ
หมายถึง
เอารัฐธรรมนูญ
ร่างของประชาชนใช่ไหมครับ
ร่างประชาชนมันไม่ผ่านแล้วแต่ว่าในส่วนของฝ่ายค้านเองจะ
ครับครับก็ไม่ผ่านวาระรับหลักการนะครับนี่เป็นร่างของภาคประชาชนเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมรายมาตรา
ค่ะ จะมีการเอามาปรับมาแก้มาเสนอกันใหม่ไหมหรืออะไรยังไงไหมคะ
ครับ
อืม
ก็ สมัยนี้ก็เสนอไม่ได้แล้วต้องไปว่ากันสมัยต่อไปนะครับ
สมัยต่อไปใช่
อืม
ครับ
ก็หมดพี่
ไปว่ากันสมัยต่อไปเว้นแต่ว่า หลักการที่ไม่เหมือนกัน
ไม่ตรงกันอืม
เว้นแต่เป็นหลักการที่ไม่เหมือนกันก็เสนอสมัยนี้ได้
ค่ะ
แก้ไขหลักการที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แนวทางเนี่ยแนวทางของเราเองเราไม่ทิ้งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เจตจำนงเราเนี่ยเรารอ กฎหมายประชามติซึ่งขณะนี้ก็ประกาศใช้แล้วนะครับ
ค่ะ
พอประกาศใช้แล้วเนี่ยทางสภาก็อยู่ในขั้นตอนของการทำข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาให้มารองรับนะครับในการ ดำเนินการตามข้อบังคับการประชุมเพื่อนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของรัฐสภาผ่านสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภาตามลำดับนะครับ
ค่ะ
ต้องมีข้อบังคับรองรับก่อนเหมือนกฎหมายลูกภายในของเรานะครับ
อืม
อ๋อเป็นกับกฎหมายลูกภายในค่ะ
ตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนยกร่างแล้วก็จะนำเสนอถ้าข้อบังคับนี้ผ่าน ก็สามารถนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาได้นั่นหมายถึงว่าเราก็ยื่นนะครับ
ค่ะ
ยื่นเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่ค้างอยู่เนี่ยครับเพื่อจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่านประชามติก่อน
ค่ะ
นะครับถ้าสภาผ่านเห็นชอบทั้งสองสภาก็ส่งไปให้นายกรัฐมนตรี นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น ดุลยพินิจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่พิจารณาว่าจะทำประชามติตามที่สภาได้ร้องขอมาหรือไม่
ทำประชามติ ค่ะ
อือฮึ
เป็นช่องทางที่หนึ่งนะครับอันนี้ฝ่ายค้านเราจะทำอยู่แล้วนะครับหลังจากนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนยื่นรายมาตรานี่เราอาจจะใช้ประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักก่อนนะครับ
ค่ะ
ประเด็นหลักหมายถึงการยื่นทำประชามติเนี่ย เรื่องที่สองเนี่ย พี่น้องประชาชนสามารถเข้าชื่อกัน 50,000 ชื่อครับ
ค่ะ
เสนอให้ครม.หรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยจัดทำประชามติในประเด็นนี้ได้
ทำประชามติค่ะ ค่ะ
เข้าได้สองทาง
ค่ะ
เข้าได้สองทาง
ค่ะ
ภาคประชาชนนี่ยื่นไปโดยตรงที่ครม.เลยครับไม่ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านสภา
ไม่ต้องมาสภาแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางเพียงแต่รอว่า เงื่อนไขการทำข้อบังคับการประชุมที่จะรองรับในการดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยท่านเองครับ
ค่ะ อย่างนี้ก็เดี๋ยวก็รอขั้นตอนนี้แต่ส่วนหนึ่งในเรื่องของการตรวจสอบฝ่ายค้านก็เตรียมแล้วเหมือนกัน
อืม
ตกลงจะยื่นกัน
ครับผม
เมื่อไหร่คะขอเปิดอภิปรายเที่ยวนี้เนี่ย ไม่ไว้วางใจเราพูดไปแล้วคราวนี้อภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติละที่มันยังทำได้อยู่ถูกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ คือการอภิปราย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เนี่ยเป็นการอภิปรายเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติในเรื่องที่นะครับเราต้องการให้รัฐบาลมาแถลงข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่ในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย แล้วก็สภาเองก็จะมีข้อเสนอแนะว่าจะต้องดำเนินการ อย่างไร เมื่อไหร่นะครับดำเนินการอะไรอันนี้ก็เป็นบทมาตราที่ว่าด้วยการตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินแต่ว่าฝ่ายค้านมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบข้อที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ให้ฝ่ายบริหารเนี่ยมาแถลงต่อสภาใช่ไหมครับ
ค่ะ
สภาเมื่อฟังแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมีข้อเสนอแนะว่าจะมีทางออกอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรนี่ก็คือ มุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอะไรที่เราตั้งใจไว้อะคะที่เราดูแล้วมัน
ทำได้ ปีละหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้ง
ต้องอันนี้คือจะไม่ซ้ำจากตอนอภิปรายใช่ไหมคะพี่หมอตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมคะ
มันคนละแนวกันครับ
หรือต่อยอดกันหรือยังไงคะ
แนวคนละแนวกันครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยหมายถึงการบริหารราชการแผ่นดินที่ผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนส่อไปทางทุจริต
อืม ค่ะ
ผิดทำผิดกฎหมายอันนั้นมันเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ อภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติเนี่ย มันก็จะเป็นประเด็นที่เป็นข้อเท็จจริงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นน้ำมันแพง
ค่ะโอ้ตอน
อือฮึ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะเอาประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ยกประเด็นนี้ขึ้นมาว่าข้อเท็จ
นี้ดีเซล ร ถดิฉันใช้ดีเซล
ค่ะ
จริงมันเป็นยังไง
ด้วยเอออ่า
อืม
นะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะสอบถามให้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยมาแถลงต่อสภาเราว่าข้อเท็จจริง
ค่ะ
มันเป็นยังไง
จะหาทางออกยังไงอืม
ปัญหามันคืออะไรสาเหตุปัญหามันอยู่ตรงไหน แนวทางจะแก้อย่างไรไม่แก้อย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นการ อภิปรายลักษณะที่ไม่ไว้วางใจนะ
ค่ะ
เพื่อให้ทราบปัญหาให้ทราบข้อเท็จจริงแล้วก็ ร่วมกันแสวงหาทางออกซึ่งอันนี้รัฐบาลได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยรัฐบาลที่เขาฉลาดเนี่ยเขาจะใช้มาตรานี้นะครับ
ค่ะ
มาให้สภาเป็นผู้ ช่วยชี้แนะชี้นำเพื่อ balance สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะทำอย่างนั้นไม่ต้องให้ฝ่ายค้านยื่นนะ
อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่นะเขาจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ไงเหมือนกับ
ค่ะ
คราวก่อนเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็อาศัยมาตราเนี้ย
เปิดเลย
ทำเรื่องเข้ามาที่สภาขอเปิดเองครับ
ค่ะแต่เที่ยวนี้เนี่ยฝ่ายค้านไม่รอละ จะยื่นกันเมื่อไหร่ดีกว่า
ครับ คือ จะยื่นเมื่อไหร่เนี่ย มันคำตอบมันต้องบอกว่าอยู่ในสมัยประชุมนี้นะครับ
ต้องสมัยประชุมนี้แน่ <laughs> หรือว่าวันไหน
ในสมัยประชุมนี้เท่านั้นก็คือว่าตั้งแต่วันที่10อันนี้มันเดือน
อืม
อันนี้พฤศจิกาค่ะวันนี้ 20
ใช่วันที่ 1พฤศจิกา เป็นสมัยประชุมที่2เนี่ยนะครับตั้งแต่1พฤศจิกาไปถึงวันที่28กุมภา
ค่ะ ค่ะยังมีเวลา
28กุมภาปี65นะครับยื่นได้ในสมัยนี้เท่านั้น
ค่ะ
ทีนี้พวกเราก็มาดูว่าจะยื่นเมื่อไหร่นะครับ การจะยื่นเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ได้ว่าเราอยากยื่นก็ยื่นนะครับ
ค่ะ
มันก็ขึ้นกับสภาพปัญหาสภาพข้อเท็จจริงที่เป็น ความเดือดร้อนเป็นสิ่งที่เราต้องให้รัฐบาลมาแถลงมาบอกให้เราเห็นว่าเมื่อพี่น้องประชาชนประสบปัญหาอย่างนี้แล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไร เรื่องที่มันซ่อนลับลมคมในซ่อนเงื่อนอยู่ต่างๆเนี่ยมันไม่เปิดเผยเนี่ยก็อาจจะใช้เวทีนี้นะครับ
ค่ะ
ให้เข้ามาเปิดเผย
ค่ะ
เพราะนั้นก็ขึ้นกับสภาพปัญหาและข้อเท็จจริงเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ถ้ามันด่วนเนี่ย
อืม
เราเองก็มานั่งพิจารณากัน2รอบนะครับในพรรคร่วมฝ่ายค้านเราเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เหมาะสมที่จะยื่นถ้ามันด่วนจริงๆเนี่ยยื่นได้ไม่เกินวันที่15ธันวา
อือฮึ
ช่วงแรกนะ
ช่วงแรก แต่
ที่เหมาะสมนะหมายว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆเนี่ย
ในรอบ ค่ะ
อืม
ก็ยื่นได้ภายในวันที่
ในรอบนี้ได้กี่รอบอะคะพี่หมอก็ได้รอบเดียวไหมคะหมายถึงในสมัยประชุมเราได้กี่รอบอะคะ
ได้รอบเดียวครับได้ครั้งเดียวครับ
รอบเดียวเหมือนกันฉะนั้นก็เลยต้องคิดหนักใช่ไหม
ครั้งสมัยละหนึ่งปีละ1ครั้ง
ค่ะ
อืม
ถ้ายื่นก็จบไปเลย
ค่ะ
ถ้ามันดูแล้วเนี่ย สถานการณ์สภาพปัญหาข้อเท็จจริงมันยังพอที่จะรอได้ นะครับ มันก็ต้องไปหลังปีใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ
ไปหลังปีใหม่มาว่าตั้งแต่
เท่าที่คุยกันยังไงคะตอนนี้เบื้องต้น
ก็เบื้องต้นเนี่ยเราจะใช้ ตัวข้อเท็จจริงสภาพปัญหาเป็นตัวตั้งก่อนครับก็
ค่ะ
วันอังคารนี้ก็จะนัดคุยกันอีกเป็นครั้งที่
อ๋อยังไม่เคาะ
3ครับในเรื่อง
อืม
อืม
ประเด็นข้อเท็จจริงข้อปัญหาครับ
ค่ะ
เอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งก่อนถึงจะมากำหนด วันเวลาครับ
อืมแต่ตอนนี้ยังไม่สุกงอมพอเหรอคะน้ำมันก็แพงแล้ว
จริงๆสถานการณ์
ทองก็แพงแล้วเออ
มันถ้าดูวิกฤตนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถามว่าสภาพมันดีขึ้นไหมเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ
อืม
อืม
เหมือนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเราไม่ได้มีผลไปกระตุ้นให้กับ
อืม
คณะรัฐมนตรีชุดนี้ได้แสดงความรับผิดชอบหรือรัฐบาลชุดนี้แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมาในสิ่งที่เราได้พูดได้ตักเตือนได้มีประเด็นที่ไม่ไว้วางใจคุณน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่า
คือคำว่าไม่ไว้วางใจนี่คือไม่ให้บริหารราชการแผ่นดินนะ
ค่ะ
จริงอยู่ว่าเมื่อคุณได้เสียงข้างมากคุณก็มีสิทธิ์บริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ สิ่งที่เป็นข้อที่เราไม่ไว้วางใจคุณควรต้องเอาไปปรับปรุงไปแก้ไข
ค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อคุณอยากจะบริหารการแผ่นดินไปคุณก็ไปปรับปรุงไปแก้ไขในประเด็นที่เราได้อภิปรายไปแต่ว่าผลพวงที่เราตามดูมาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้บ่งบอกบ่งชี้เลยว่าเขาจะให้ความสนใจในประเด็นเรื่องนั้นนั้นเป็นหลักไป
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่หลงเหลืออยู่พอสมควร
อืม
พูดง่ายๆมันยังมีวิกฤตอยู่เนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านเรานะครับต้องตามต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ตอนนี้ต้องเตรียมละเพราะว่า ต้องย้อนไปรัฐธรรมนูญที่ผ่านแล้วแก้แล้วก็ทูลเกล้าไปแล้วนะคะพี่หมอ
ครับผมครับ
อันนี้เรื่องกฎหมายลูกที่จะมารองรับในส่วนของฝ่ายค้านนี่ จะยื่นร่างไปด้วยไหมหรือว่ายังไงคะประกบรัฐบาลหรือว่ายังไงคะ
เรารอการโปรดเกล้านะครับ
ค่ะ
โปรดเกล้าแล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ถือว่ามี
ก็ต้องเตรียม
ผลบังคับใช้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่เรายื่นแก้ไขไปใช่ไหมครับ
ค่ะแต่นี้ต้องเตรียม
ก็เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่1ถ้าออกปีนี้ก็ปี
ค่ะ
64นะครับ เมื่อมีนั้นแล้วเราถึงจะมีสิทธิ์ทำกฎหมายลูก ยื่นเข้าสู่สภานะครับ
ค่ะ
นั่นหมายว่าสิทธิ์ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยว เพราะว่าเราจะไปทำก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพียงแต่การเตรียมการเนี่ย
ค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมการก็เป็นการเตรียมที่จะดูตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าควรจะยกร่างยังไงจะแก้ไขอะไรเนี่ยก็ทำได้ครับไม่ได้ห้าม
ค่ะ
ทางฝ่ายค้านเราก็เอาเรื่องนี้มาดู <coughs> นะครับเรามาดูแล้ว แล้วก็ตั้งคณะทำงานของฝ่ายพรรคเพื่อไทยไปแล้ว แล้วก็ตามดูในรายละเอียดก็เพียงแต่รอโปรดเกล้ามาเพราะว่าประเด็นที่เราเสนอแก้ไขไปถ้าโปรดเกล้าก็เป็นไปตามนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช่นระบบเลือกตั้งเนี่ยเราก็เตรียมการเตรียมการตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องด้วยกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ2ฉบับครับ
อื
ถ้ารัฐธรรมนูญโปรดเกล้านะครับ
ม ค่ะ
จะต้องแก้ไข กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง2ฉบับคือฉบับที่1ว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับ
เลือกตั้ง
ฉบับที่2นี่ว่าด้วยพรรคการเมือง
พรรคการเมืองสองฉบับ
พรรคการเมืองเราก็เตรียมไว้ทั้ง2ฉบับครับเตรียมไว้เตรียมเนื้อหาสาระให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญที่จะประกาศใช้ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ประกาศใช้ก็ยกเลิกไป
ค่ะ
ถ้าประกาศใช้ก็เข้าสู่กระบวนการการยกร่างและเสนอสู่สภาได้ทันทีครับได้ทันทีเลยพรรคเพื่อไทยเราก็เสนออยู่แล้วครับส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นจะ
ค่ะ
แยกเสนอเขาก็มีสิทธิ์ทำได้เพราะว่า สมาชิกแค่20คนก็เสนอได้ครับ
ก็ชื่อได้ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ20 คนก็เสนอได้
ซึ่งก็เตรียม ไว้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ดูแล้วที่เราไม่สอดคล้องกับรัฐบาลนี่คือตรงไหนคะเรื่องนับไอ้เรื่องการคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ป่ะคะพี่หมอ
ไม่น่าจะไม่สอดคล้องครับเพราะว่ามันต้องเขียนไปตามรัฐธรรมนูญที่ออกครับ
ต้องเขียนให้ตามรัฐธรรมนูญ งั้นมันก็แนวเดียวกันถ้าอย่างนั้น
ต้องเอาตัวรัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้ง เช่นมาตรา
อืม
91 ที่แก้ไขว่าด้วยการคำนวณสสบัญชีรายชื่อใช่ไหมครับ มันก็ต้องเขียนตามนั้น จะไปเขียนเป็นอื่นไม่ได้ เขียนเป็นอื่นมันก็ขัดกับรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแนวทางการเขียนเนี่ยมันน่าจะไม่แตกต่างกัน ฮัลโหลครับ
ค่ะยังอยู่ค่ะ
ค่ะ
แนวทางการยกร่างเนี่ยนะครับมันไม่น่าจะแตกต่างกันในเรื่องการคำนวณระบบบัญชีรายชื่อนะครับผมมั่นใจอย่างนั้นนะ
อื ม ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ย บทบัญญัตินี้เนี่ยเคยเขียนและมีการบังคับใช้มาแล้วเมื่อปี 2054 ครับ
ค่ะ
ใกล้เคียงมากก็อาจจะมีบางตอนที่มันแตกต่างกันไปแต่ว่าวิธีการนำมาบังคับใช้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ว่าด้วยการเลือกตั้งเมื่อปี 54 เนี่ย ซึ่งมาตรา 91 เขาก็ยกจากปี 54 มาใส่รัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละครับ
ค่ะ
ปรับไอ้ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเพราะฉะนั้นการเขียนเนี่ยมันก็น่าจะใกล้เคียงแล้วก็สอดรับกันอันนี้มันเป็นร่องรอยของการทำกฎหมายประกอบ
อืม
ที่เคยบังคับใช้มาแล้วนะครับมันคงดิ้นเป็นอื่นไม่ได้ น่าจะใกล้เคียงกันครับเพียงแต่ว่า
อืม
ข้อแตกต่างเนี่ยในเรื่องของ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองอาจจะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของ การบังคับใช้ว่าจะบังคับใช้อย่างไร
ค่ะ
ความหมายก็คือว่า เมื่อมี 400 เขตคุณก็ไม่ต้องทำเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด
ค่ะ
ประจำเขตเลือกตั้งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่หรือเขตที่มันถูกแบ่งไปก็คือหมายรื้อใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปเตรียมการในเรื่องนี้ซึ่งกฎหมายเดิมนี่ให้เวลาทั้ง6เดือนนะครับ
อืม ค่ะ
6เดือนถึงจะทำให้เสร็จ
ค่ะ
กฎหมายใหม่เนี่ยก็ไม่น่าจะแตกต่างกันในเรื่องระยะเวลาในสภาพบังคับให้ทำตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเนี่ยนะครับประจำ
ค่ะ
อือฮึ
เขตเลือกตั้งเนี่ย แต่ถ้ามันมีการเลือกตั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีบทเฉพาะกาลอะไรมาเขียนรองรับไว้หรือไม่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะใช้บังคับหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณา
ค่ะ
ครับ
อืมก็เดี๋ยวต้อง
ใช่ไหมครับเพราะมันไม่ทันไงฮะ
ค่ะ
อืม
สมม
แล้ว primary vote นี่ยังต้องทำกันไหมคะพี่หมอ
ติก็ต้อง อะไรนะครับ
primary vote ยังต้องทำกันไหมคะ
อันนี้นะครับผมพูดถึงหมายถึง primary vote เนี่ยแหละ
อืม นั่นน่ะดิ
ถ้ามันอาจจะมีสภาพ บังคับเช่นถ้าเลือกตั้งภายใน180 วัน จะใช้ยังไงถ้าหลัง 180 วันจะใช้ยังไงอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นไงครับ
อืมต้องใส่ตรงนี้ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าสภาพบังคับกฎหมายเนี่ยคุณต้องทำให้เสร็จภายใน180
อ่ะ โอ้
วัน
ไม่น่าจะทันนะพูดถึง
สมมุตินะอันนี้ผมเอาตามกฎหมายเดิมนะ
<laughs> ค่ะ
แต่กฎหมายใหม่เนี่ยจะเขียนตามนั้นหรือไม่ก็ขึ้นกับ
อืม
ผู้ยกร่างและคณะกรรมาธิการและ ก็รัฐสภาที่จะพิจารณา
ค่ะแต่ฝ่ายค้านก็
ถ้ามันเป็นแบบเดิมเนี่ยก็ใช้180
ค่ะ
วันเป็นตัวตั้งนะครับ
ค่ะ อ่ะก็ต้องเดี๋ยวรอติดตามนะคะขอบพระคุณพี่หมอมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งสองบุตรครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่
ผม
ค่ะสวัส
ะ